มันย้วยอะค่ะ มันใหญ่ มันป่อง
Oh, love, kiss me, darling, in the moonlight, babe. Love me deep under the crimson sun. As we lay.
ชื่อนางสาวสกาวเดือนแก้วก้าน ชื่อเล่นน้องจ๋าค่ะ มาจากจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ อายุ ยี่สิบเก้า ปีค่ะ มาผ่าตัดหนังหน้าท้องพร้อมดูดไขมันค่ะ มันย้วยอะค่ะ มันใหญ่ มันป่อง ใส่เสื้อผ้าแล้วไม่สวยอะค่ะ เคยลองกินยาลดน้ำหนักมาแล้วค่ะ แต่มันไม่ลด วันนี้เลยตัดสินใจมาตัดหนังหน้าท้องค่ะ มีค่ะ เพื่อนๆก็บอกว่ามันเหมือนคนท้องเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ เพื่อนแนะนำค่ะ แล้วก็ดูจากรีวิวผ่าน เฟซบุ๊ก ค่ะ คุณหมอแนะนำให้ผ่าตัดหนังหน้าท้องแล้วก็ดูดไขมันค่ะ อยากให้ได้ แอล เอส อยากให้แบนเรียบค่ะ จะเข้าห้องผ่าตัดแล้วนะคะ ติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
So I've been blaming me, thinking I made you leave and re. Am I better off, better off, better off without you? Am I better off, better off, better off without you?
มา follow up หลังจากตัดแต่งหนังหน้าท้องเดือนกับ สิบหก วันค่ะ รู้สึกพอใจมากค่ะ หุ่นสวยขึ้น อยากจะใส่บิกินี่ไปทะเลอย่างเงี้ยค่ะ เพราะแต่ก่อนใส่ไม่ได้ เพราะว่าหน้าท้องใหญ่มากค่ะ รู้สึกไม่เจ็บแผลแล้วค่ะ มันเรียบเนียนไม่นูนค่ะ สวยดีค่ะ แอบกังวลนะคะ ก่อนจะผ่าตัดนะคะว่าแผลจะนูนไม่สวยอะค่ะ แต่ครบหนึ่งเดือนกับ สิบหก วันแล้วแผลสวยมากเลยค่ะ คนรอบข้างพูดถึงว่าเปลี่ยนมากเลยค่ะ จากหน้าท้องใหญ่ๆเหมือนคนท้อง ตอนนี้เปลี่ยนมากเลย ไซส์ เอส เลยค่ะ ประทับใจคุณหมอทำได้ดีค่ะ แล้วก็แผลสวย ประทับใจที่นี่สะอาด พี่ๆก็เป็นกันเองค่ะ ใครกังวลเรื่องแผลนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ที่นี่ทำออกมาสวยจริงๆค่ะ สวยครบจบที่เลอลักษณ์